ผู้บริหาร ไทบ้านเตรียมฟ้องมิจฉาชีพ แอบอ้างชื่อบริษัทหลอกลวงอนาจารสาว หวั่นแฟนคลับหลงเชื่อ ฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ เรื่องล่าสุดของจักรวาลไทบ้าน ทำรายได้ทั่วประเทศทะลุ ห้าร้อย ล้านบาทแล้ว เป็นกระแสคงจะพลาดไม่ได้สำหรับเรื่องดราม่า มีมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อบริษัท หลอกลวงอนาจารสาว ยันไม่มีนโยบายรับคนเข้าสังกัด ห่วงแฟนคลับหวั่นหลงเชื่อ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ผู้บริหารบริษัทไทบ้าน โอม อวิรุทธ์ อัคบุตร พร้อมด้วยต้องเต ทิติศรีนวล ผู้กำกับและทีมนักแสดงนำ เปิดใจเรื่องที่เกิดขึ้น ชี้แจงกรณีที่มีมิจฉาชีพ แอบอ้างชื่อบริษัทไทบ้าน หลอกลวงอนาจารสาว แต่ทางผู้บริหารบริษัทไทบ้านก็ไม่นิ่งนอนใจ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการรวบรวมหลักฐาน และยืนยันบริษัทไม่มีนโยบายรับนักแสดงเข้าสังกัด อดเป็นห่วงแฟนคลับที่หลงเชื่อ ถ้าหากทางบริษัทจะรับนักแสดงเข้าสังกัด จะแจ้งทางเพจหลัก อยากให้ติดตามความเคลื่อนไหวและข่าวสารจากเพจหลักของไทบ้าน เคลื่อนไหวและข่าวสารจากเพจหลักของทางบ้าน อ๋อของไทบ้าน